อย่าไปลูกอย่าไป
บอการให้แม่ดูถูกคนที่ใบหักนะก็ซะว่าแม่ดูถูกใบ แม่ถามเบิ่งเลยเด้อใบกับเบน่ะจะประสบความสำเร็จมีเงินเป็นกอบเป็นกำมาให้แม่เห็น แต่ถ้าใบเฮ็ดบ่ได้นะใบจะบ่กลับมาให้แม่เห็นหน้าอีกเลย
ไป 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 ไป
ถ้าสมมุติออกไปเฮ็ดงานแล้วก็ถิ่มเงินไว้ให้แหน่เด้อจักสองร้อยอะ
แค่ค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อก็ยังบ่พออยู่ซอยกันประหยัดได้ในบ่นี่เฮาก็อยู่กันมาหลายปีแล้วเด้ เงินเก็บยังบ่มีจักบาทเลย
นั่นแหละ ก็ไปหาเฮ็ดงานเพิ่มติล่ะ
เบิ่งเว้แน่เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดงานเดี๋ยวก็บ่ไป แล้วจะมาให้ใบหาอยู่คนเดียวแบบนี้มันก็บ่ไหวเด้อ
กูสิเฮ็ดงานอิหยังมันก็เรื่องของกู หน้าที่ของมึงอ่ะ ก็คือดูแลผัวอย่างกู แต่ถ้ามึงเฮ็ดบ่ได้ พุ่น มึงกลับไปอยู่กับแม่มึงหุ่นไป
เว้ยอีใบเอ็นไปใส่ลูกแม่ว่าสิให้มันพาไปอำเภอจะข้าวแน่
โอ้ยบ่รู้บ่รู้
กะสั่นเว้พาแม่ไปธุระอำเภอจะข้าวแน่ได้บ่ลูก
โอ้ยแม่บ่ว่างบ่ว่างบ่ว่าง
บ่ว่างอีหยังแม่คือบ่เห็นเฮ็ดอีหยังเห็นเล่นแต่โทรศัพท์อยู่เมิดมือ
นี่แม่ เป็นหยังข่อยสิบ่เฮ็ดอีหยัง นี่คนกำลังหาเงินอยู่ในนี่
หาเงินอีหยังคือบ่เห็นรวยจักเทื่อสู้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นสิบ่ดีกว่านี้บ่
โอ้ยแม่เว้ามากว่ารำคาญ
โอ้ยนี่ใบมันคิดอีหยังของมันวะจังเอาคนจังมึงมาเฮ็ดแนวเวียกบ่งานการบ่สร้างซ้ำเอามาเกาะกินซื่อๆเพิ่งพาอาศัยอีหยังก็บ่ได้จักอย่าง
โอ้ยนี่แม่ เจ้าบ่เห็นติว่าข่อยกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ ตาเจ้าบ่มึนเบิ่งติ นี่ข่อยกำลังลงทุนบริหารความเสี่ยงอยู่เด้ เออ นี่ แล้วอีกอย่างเด้อ ถ้าแม่อยากเพิงผ้านะพูนไปเพิงผ้าลูกสาวเจ้าพุ่น เจ้าบ่แม่นแม่ข่อยเด้ข่อยบ่ได้เงิน
บักแม่
โอ้ย
ใบใบลูก
ว่าจังไดแม่
ใบใบคิดดีแล้วบ่ลูกที่สิตกลงปลงใจกับบักเวมันน่ะ
แมนใบน่ะคิดดีละ เวนี่ล่ะคือคนที่ใบจะตกลงปลงใจใช้ชีวิตนำใบฮักเวแล้วเวก็ฮักใบ
ใบแม่อยากให้ใบน่ะลองคิดดีๆเบิ่งก่อนนะลูกชีวิตคู่น่ะมันบ่แม่นแค่เรื่องรักๆใคร่ๆเด้อแม่บ่เห็นว่าบักกะเนี่ยมันเฮ็ดงานเฮ็ดการอีหยังเลย ใบยังสิมาฝากชีวิตไว้กับคนแบบนี้อยู่ติลูก
เอาแม่ แม่เป็นหยังคือบอกแบบนี้ นี่แม่กำลังดูถูกเวอยู่เด้ แม่รู้จักเวเขาดีปานใดคือได้ไปตัดสินเขาแบบนั้น
ใบ ที่แม่เว้าเนี่ยแม่เป็นห่วง ซุมื้อเนี่ยหลาก็เฮ็ดงานหาเงินน่ะมันก็บ่พอใช้อยู่แล้ว ยังสิมาหาเลี้ยง บักผู้ชายที่มาก่อกินอยู่แบบเนี่ย แม่ว่าเลิกกับมันซะอย่าไปอยู่กับมันเถอะลูกกับผู้ชายที่บ่มีอนาคตแบบเนี้ย
แม่ มันจะเกินไปแล้วเด้อ เป็นห่วงอีหยัง แม่น่ะบ่เคยเข้าใจใบเลยต่างหาก แม่เอาแต่จะบอกในสิ่งที่เจ้าของคิด แต่บ่เคยสนเลยว่าใบน่ะจะรู้สึกจังใด ใบฮักเว แล้วใบก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเว ต่อจากนี้นะแม่อย่ามาบอกแบบนี้ให้ใบได้ยินอีกเด้อ
ใบ กลับมาก่อนลูก มึงแค่หยังนะบักเว่ มึงลักเงินกูติ
บ่ได้ล่ะ เจ้าอย่ามาหาใส่ร้ายข่อยเด้อแม่
กูเห็นเต็มสองตามึงยังจะปฏิเสธอีกติ
มีหยังกันน่ะ
บักเว่น่ะบักขี้ขโมยมันลักเงินแม่ เอาเงินกูขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ฮะ
ข่อยบ่ได้ลักเด้อแม่ เจ้าอย่ามาหาใส่ร้ายข่อยเด้อ
กูเห็นเต็มสองตามึงยังจะปฏิเสธอยู่ติ แม่บอกแล้ว ว่าให้เลิกกับมันเห็นบ่มันมาเห็นสันดานโจรใส่เฮือนเฮา เลิกกับมันแล้วก็ไล่มันออกจากเฮือนเฮาไปเลย
แม่เศร้าใส่ลายเวได้แล้ว ใบหัวแม่น่ะบ่มักเว แต่การที่แม่ว่าใส่ลายเวแบบนี้ใบว่ามันเกินไป เวน่ะเขาบ่มีทางเห็นอย่างแบบนี้แน่นอน
ไหม มึงเห็นบ่ว่ามันบ่มีปัญญาหาเงิน มันยังมาลักเงินแบบเนี้ยมึงยังจะเข้าข้างมันอีกก็ตี
พ่อได้แล้วแม่ การที่แม่ดูถูกเวนะยังบ่พอนะ แต่นี่แม่ยังมาใส่ลายเวอีก ใบว่านะใบคงจะอยู่กับแม่ต่อไปบ่ได้แล้วล่ะ
ไป มึงบอกแบบนี้หมายความว่าไง ใบ ใบ อย่าไปลูกอย่าไป ใบ
โอ้ยบอ
ใบ
แม่บ่เคยเข้าใจใบ และก็บ่เคยพยายามที่จะเข้าใจเลย การที่แม่ดูถูกคนที่ใบฮักนะก็ซะว่าแม่ดูถูกใบ แม่ถาเบิ่งเลยเด้อ ใบกับเบน่ะจะประสบความสำเร็จมีเงินเป็นกอบเป็นกำมาให้แม่เห็น แต่ถ้าใบเฮ็ดบ่ได้นะใบจะบ่กลับมาให้แม่เห็นหน้าอีกเลย
ใบ อย่าเมาจังสันลูกฟังแม่ก่อนไป ไป ไป
นาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่
ไป
ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่พึงคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่า
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานอีกแล้วบ่
ถ้าไปก็เห็นไปแล้วตัว ตามบ่เมินเบิ่งติ เออ ถ้าสมมุติออกไปเฮ็ดงานแล้วก็ถิ่มเงินไว้ให้แหน่เด้อจักสองร้อยอะเพื่อออกไปหาหยังกินข้างนอก
กินอิหยังตั้งสองร้อยแค่ค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อก็ยังบ่พออยู่ซอยกันประหยัดได้ในบ่นี่เฮาก็อยู่กันมาหลายปีแล้วเด้เงินเก็บยังบ่มีจักบาทเลยค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนก็แทบจะบ่พอแบบนี้มันก็บ่ไหวเด้เว้
ถ้าบ่พอก็ไปหาเฮ็ดงานเพิ่มติล่ะ
แต่นี่ใบก็เฮ็ดงานอยู่สองอย่างแล้วเด้เว้
นั่นแหละ ก็ไปหาเฮ็ดงานเพิ่มติล่ะ
แต่เวก็ควรที่จะซอยกันบ่เบิ่งเวแน่เดียวก็ไปเฮ็ดงานเดียวก็บ่ไปแล้วจะมาให้ใบหาอยู่คนเดียวแบบนี้มันก็บ่ไหวเด้อ
เป็นหยัง มึงบ่พอใจกูติ กูสิเฮ็ดงานอิหยังมันก็เรื่องของกู หน้าที่ของมึง ก็คือไปหาเงินมาให้มันพอใช้ถ้ามันบ่พอ มึงก็แค่ไปหามาเพิ่ม เข้าใจบ่
แต่กูบ่เป็นทาสมึงเด้
มึงอะเป็นเมียกู หน้าที่ของมึงอะก็คือดูแลผัวอย่างกู แต่ถ้ามึงเฮ็ดบ่ได้พุ่น มึงกลับไปอยู่กับแม่มึงหุ่นไป
บักแม่งด่าเอ้ย
ไป
บักสัวเอ้ย
มึงกล้าว่ากูติ ถ้ามึงยังกล้าเก่งกับกูอีกนิดนึงนะ มึงเจ็บโตหลายกว่านี้นะอีใบ มา เอาเงินมา
บ่กูบ่ให้
บ่ให้ มึงบ่ให้ติ
โอ๊
มึงบ่ให้
ปล่อยกูกูเจ็บ
ถ้ามึงเจ็บกูเฝ้าเงินให้กูติล่ะใส่แค่นี้ก็จบ
เว้เว้อย่าไปเบิร์นันเดอร์ค่าห้องยังบ่ทันจ่ายเลยเด้
ค่าห้องบ่ทันได้จ่าย มึงก็ไปหามาจ่ายดิล่ะ ไป
เว้เว้เว้
แนมตะเวนย้อยลงคิดฮอดบ้านเด ชีวิตต้องมาซาเซอยู่ในเมืองใหญ่ ฝ่ายผู้แขนเปื้อนฝุ่นที่แม่ผูกไว้ คอยเป็นกำลังใจให้มีแห่งสู้ เก็บเอาความยากเข็ญมาเป็นต้นทุน วาสนา
โห ใบเนี่ยเทิงเก่งเทิงขยันอีหลีเนาะ นอกจากจะเฮ็ดงานแล้วแล้วเนี่ย ยังจะรับจ็อบหารายได้เสริมอีก <laughs> บ่เมื่อยบ่
ก็เมื่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าไหวอยู่
อ๋อ เออ ฟ้ามีหยังจะให้ อานี่ ถือว่าเป็นรางวัลของคนขยัน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณป้า ว่าแต่มันคืออิหยังคะนี่
ครีมปีศาจจัมโบสกิน นี่ฮู้บ่ครีมตัวเนี่ยใช้ดีบักคักเลยเด้ ช่วยลดพวกรอยสิวฝ้ากระ รูขุมขนกระชับเฮ็ดให้หน้าเราเนี่ยเต่งตึง แล้วก็ขาวกระจ่างใส เนี่ยฮู้บ่นอกจากเราจะเฮ็ดงานหนักแล้วอะเราจะต้องรู้จักดูแลเจ้าของพร้อม ฟ้าใช้แล้วมันดี ก็เลยอยากจะให้ใบอะใช้ลองเบิ่ง
อืม พอดีเลยค่ะ ช่วงนี้ใบบ่มีเวลาดูแลเจ้าของเลย คาแต่เฮ็ดงาน ครีมก็บ่ได้ทาหน้าโทรมเบิดแล้วค่ะ ขอบคุณอีกเทื่อเด้อค่ะคุณป้า
อืม เออ ว่าแต่หยุดยาวแบบเนี้ยน่ะ มีแผนจะกลับบ้านบ่เนี่ย
บ่ได้กลับดอกค่ะ เฮ็ดงานเอาเงินดีกว่า
อ๋อ เออ ใบโอเคบ่นี่ มีหยังเว้าให้ฟ้าฟังได้เด้
ที่จริงใบอยากกลับบ้านค่ะ แต่ว่าต่อให้ใบจะอยากกลับปานใด ก็คงจะกลับไปบ่ได้ดอก
เออ ใบไหวบ่นี่ มีอิหยังก็ระบายให้ฟ้าฟังได้ ห่าว่าฟ้ามีอิหยังสิช่วยได้
ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนก็แทบจะบ่พอแบบนี้มันก็บ่ไหวได้เว้
ถ้าบ่พอก็ไปหาเฮ็ดงานเพิ่มติล่ะ
แต่นี่ใบก็เฮ็ดงานอยู่สองอย่างแล้วได้เว้
นั่นแหละ ก็ไปหาเฮ็ดงานเพิ่มติล่ะ
แล้วจะมาให้ใบหาอยู่คนเดียวแบบนี้มันก็บ่ไหวเด้อ
เป็นหยัง มึงบ่พอใจกูติ กูสิเฮ็ดงานอิหยังมันก็เรื่องของกู หน้าที่ของมึงก็คือไปหาเงินมาให้มันพอใช้ ถ้ามันบ่พอ มึงก็แค่ไปหามาเพิ่ม เข้าใจบ่
บอกแม่งด่าเอ้ย
ไป
บักสัวเอ้ย บอ ใบ แม่บ่เคยเข้าใจใบ และก็บ่เคยพยายามที่จะเข้าใจเลย การที่แม่ดูถูกคนที่ใบฮักน่ะก็ซะว่าแม่ดูถูกใบ แม่ถามเบิ่งเลยเด้อใบกับเบน่ะจะประสบความสำเร็จมีเงินเป็นกอบเป็นกำมาให้แม่เห็น แต่ถ้าใบเฮ็ดบ่ได้ ใบจะบ่กลับมาให้แม่เห็นหน้าอีกเลย
ใบ อย่าบอกจังสันลูก ฟังแม่ก่อน ไป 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 ไป
ใบอยากกลับบ้านไปหาแม่ค่ะ แต่ใบก็ละอายใจเกินกว่าที่จะกล้ากลับไป แล้วอีกอย่างตอนนี้ใบก็ยังบ่ทันมีหยังจักอย่างเลย ใบตั้งใจว่า ใบจะกลับบ้านก็ต่อเมื่อใบประสบความสำเร็จแล้วก็มีเงินเป็นกอบเป็นกำแล้วเท่านั้น แต่เบิ่งสภาพใบตอนนี้ติล่ะ ใบบ่อยากให้แม่เห็นสภาพแย่ๆของใบ
เออ เออ ใบลองขายครีมเบิ่งบ่ล่ะ ห่าว่ามันจะเป็นรายได้เสริมได้
ขายครีม ครีมอิหยังคะคุณฟ้า
เอ้า ก็นี่เด้ครีมปีศาจจัมโบ้สกิน เนี่ย ใบก็ลองเอาไปใช้เบิ่ง ถ้ามันใช้ดี ใบก็ไปเปิดบิลเป็นตัวแทนจำหน่าย เนี่ยครีมตัวเนี่ยคนใช้หลายบักคักเลยเด้ สินค้าคุณภาพดีแบบเนี่ยน่าจะขายได้ง่าย แล้วใบก็จะได้มีรายได้เสริมพร้อม เออ แล้วอีกอย่างฟ้าอยากจะแนะนำนะ ว่าให้ใบลองเลิกกับผู้ชายผู้นั้นเบิ่ง เพราะว่าถ้าใบคบไปอะชีวิตใบอะมันแฮ่งสิแย่ลง แล้วใบสิเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะ ถ้าใบยังคบกับผู้ชายผู้นั้นอยู่อะ เออ ฟ้าบ่อยากให้ใบอะ กลับไปเสียใจถ้ามันสายเกินไปแล้วอะ
นี่ค่ะครีมปีศาจจัมโบ้สกินใส่แล้วผิวสวยผิวใสซอยลดสิวกาฝ้ารอยจุดด่างดำที่สำคัญเห็นผลจริงแล้วก็เห็นผลไวที่เห็นผลไวนี่ก็เพราะว่าครีมปีศาจจัมโบ้สกินตัวนี้นะมีนวัตกรรมฝ้าอินฟราเรดที่ซอยให้โมเลกุลของสารสกัดนั้นเล็กลงแล้วจะเฮ็ดให้ครีมนี่ซึมเข้าผิวเฮาได้รวดเร็วค่ะนี่แม่ค้าก็ใส่คือกันได้ค่ะหน้าแม่ค้าก็เลยขาวเนียนใสรูขุมขนกระชับที่สำคัญนะบ่มีสิวเลยใส่ดีอีหลีเด้อค่ะถ้าผู้ใดกดสั่งตอนนี้นะเดี๋ยวใบจะให้ราคาพิเศษไปเลยฝากกดสั่งเข้ามากันหลายๆเด้อค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆออเดอร์ด้วยค่ะทุกคน
เอ้า เป็นจั่งใดแม่ค้าคนเก่ง เออ เนี่ย ตั้งแต่ใบออกมาจากชีวิตผู้ชายคนนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตใบตอนเนี้ยเนี่ยก็ดีขึ้นบักคักเลยเนาะ เห็นแล้วก็ภูมิใจเด้ <laughs> แล้วเป็นจั่งใด มีแพลนสิกลับไปหาแม่ได้หรือยัง
นี่ล่ะค่ะ ใบก็ว่าจะมาลาคุณฟ้าก่อนกลับบ้าน ขอบคุณคุณฟ้าหลายๆเด้อค่ะ ที่ช่วยเหลือใบมาโดยตลอด ขอบคุณค่ะคุณฟ้า
จ้า ยินดีเสมอ จั่งใดก็กลับมาหากันดู๋ดู๋นะเด้อ โชคดีเด้อ
แม่ แม่ ใบกลับมาแล้ว ใบขอโทษแม่เด้อ แม่ ตอนนี้นะใบมีเงินเป็นกอบเป็นกำแล้วเด้ ที่จริงนะใบคิดฮอดแม่ และก็อยากกลับมาหาแม่ตลอดเลย แต่ใบอยากกลับมาตอนที่ใบนะมีพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว และตอนนี้น่ะใบก็เฮ็ดได้แล้วเด้อแม่ อีกอย่างใบเลิกกับบักเวแล้วเด้อ ใบขอโทษเด้อที่ใบบ่เคยเชื่อฟังแม่เลย แม่เว้าถูกเบิดทุกอย่าง ผิดที่ใบเองนี่ล่ะที่บ่เคยเชื่อแม่ ใบขอโทษเด้อแม่ แม่ แม่ยังโกรธใบอยู่บ่ แม่เว้าหยังกับใบแหน่ได้บ่ แม่ด่าใบก็ได้ แม่
อีหล่าเป็นไผ
แม่ ใบเอง ลูกแม่ไง
ใบ ใบใด ลูกแม่อยู่ในอู่พู้น
แม่บ่เอา แม่อย่าแกล้งใบจั่งซี้
แม่แต๋วเลาเป็นอัลไซเมอร์อะ
ฮะ
ตั้งแต่ที่มึงหนีไปอะ แม่แต๋วก็ท่ามึงมาตลอด ท่ามึงมาซุมื้อ จนสุดท้ายเลาก็ป่วยอย่างที่เห็น ทุกคนพยายามติดต่อหามึง แต่ก็บ่มีไผติดต่อได้เลย ก็มีแต่พี่น้องใกล้ใกล้นี่แหละ ที่ช่วยกันเข้ามาดูแลเพิ่นซุมื้อ กูนึกว่าแต่ชาติเนี่ยมึงสิบ่กลับมาแล้วซะอีก
แม่ใบขอโทษ
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่พึงคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้เถียงแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสมลูกอยากให้แม่ซื่นสม